ค่ะ อันนี้เราเบิกจ่ายของการบันทึกเบิก Telehealth Telemed เนี่ยเราบันทึกผ่านโปรแกรม eClaim นะคะ ในการให้บริการ Telehealth Telemed สามารถเบิกได้สอง สองอัน สองรายการนะคะ รายการแรกคือค่า Telehealth Telemed ครั้งละ ห้าสิบ บาท กับอีกบริการหนึ่งเป็นการเบิกการส่งยาทางไปรษณีย์หรือส่งยาผ่านระบบทางด่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นอะไรก็ตามในการส่งนะคะ ก็สามารถเรียกเก็บค่าส่งได้อีก ห้าสิบ บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นหน่วยบริการต้องมีหลักฐานการทำทั้งสองกิจกรรม บันทึกไว้จะเป็นเวชระเบียน จะเป็นบันทึกอะไร เป็นหลักฐานที่เมื่อสปช.ขอตรวจสอบ ก็มีให้ตรวจสอบ อย่างเช่นหลักฐานทางเรื่อง Telehealth Telemed ก็คือหมอทำเหมือนกับบันทึก โอ พี ดี card เลย มีการสั่งออเดอร์ มีการเยี่ยม การวัด หรือคุณพยาบาล เขียนว่าได้ให้การดูแลในการ tele ครั้งนี้ในคนไข้เรื่องอะไรนะคะ แต่หลักๆนะคะ ที่คุณอาริรัตน์ได้พูดไปแล้ว การ tele จะเกิดระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยนะคะ แพทย์เป็นต้นทางปลายทางเป็นผู้ป่วย แล้วก็มีเวชระเบียนแพทย์เขียนบันทึกไว้ว่าการ telehealth ครั้งนี้ท่านทำอะไรคุยกับเยี่ยมคนไข้เรื่องอะไร อาการคนไข้เป็นประมาณไหน อย่างนี้นะคะ
ทำไมไม่ฟังเนี่ย อยู่ทำไมไม่ฟังเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะคะ ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินเสียงแล้วค่ะ กรุณาปิดไมค์หน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ อันนี้คือเรื่องหลักฐานของหน่วยบริการในการ telehealth ทีนี้หลักฐานการส่งยาให้กับผู้ป่วยที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราปลดล็อกและไม่จำเป็นต้องเป็นไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ ขอให้มีระบบการจัดส่งยาไปให้กับผู้ป่วยที่บ้านไม่ว่าทางไหน ท่านเก็บหลักฐานมีการบันทึกไว้ว่าวันที่เท่าไหร่ส่งยาอะไรไปให้ผู้ป่วยที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานสำหรับการตรวจสอบในอนาคตนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการขอบเขตเรื่อง Telehealth Telemed เนี่ย เรานับเป็นบริการผู้ป่วยนอกนะคะ เป็นบริการผู้ป่วยนอก เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าต้องมีการพิสูจน์ตัวตนเป็นประเภทผู้ป่วยนอกนะคะ โอ พี ดี การพิสูจน์ตัวตนจะใช้การถ่ายรูปเป็น New Authen หรือเจ้าหน้าที่รับรอง หรือการถ่ายภาพไลน์ด้วย คิว อาร์ Code ได้หมดเลยนะคะ ณ ตอนนี้มีอยู่หลายช่องทางในการขอ Authen เพียงแต่เงื่อนไขการขอ Authen คือใครเป็นคนขอ คนนั้นต้องเป็นบันทึกเบิกใน eClaim ส่งมายังสปสช.นะคะ วันที่ขอ Authen จะเป็นวันเดียวกับวันที่เขารับบริการ เราจับเป็นวันที่นะคะ ไม่ได้จับที่เวลานะคะ อัตราจ่ายในการ Telehealth Telemed ก็ครั้งละ ห้าสิบ บาทนะคะ ขั้นตอนในการแนะนำนี้จะเป็นการบันทึกเบิกในโปรแกรม e-claim นะคะ Service เนี่ยเราเริ่มบริการ Telehealth Telemed มาตั้งแต่ปี หกสี่ แล้วนะคะ ตอนนี้เข้าปีงบประมาณ หกเจ็ด แล้วนะคะ แต่ว่าก็มีการ เพิ่มเบิกเนี่ยก็ยังไม่มากนะคะ ก็เราอยากให้หน่วยบริการมีการใช้ช่องทางนี้ในการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ ข้อมูลเนี่ยเราจะจ่ายเงินให้กับหน่วยบริการเดือนละสองรอบตามรอบ statement ของ โอ พี ปกติเลยนะคะ การเบิก Telehealth Telemed จะจ่ายไปพร้อมกับ statement ของ โอ พี เดือนละสองรอบ เป็น โอ พี ศูนย์หนึ่ง กับ โอ พี ศูนย์สอง นะคะ และเมื่อเราจ่ายเงินให้แล้วหน่วยบริการจะสามารถอุทธรณ์ได้หาก หากมีความต้องการจะอุทธรณ์นะคะ ก็อุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่ได้รับ การจ่ายชดเชยมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างข้อมูลในโปรแกรม e-claim เป็นโครงสร้าง ที่เราสามารถไปบันทึกในระบบ เอช ไอ เอส ของหน่วยบริการตนเองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ หลักๆ project code สำคัญของโครงการ Telehealth Telemed ก็คือเวลาเบิกจะต้องใส่โครงการพิเศษเป็น Telemedicine นะคะ เป็นโครงการพิเศษนะคะ เพื่อจะดึงไปประมวลผลจ่ายสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ บันทึกโรคหลักโรครองนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการบันทึกนะคะ ก็คือเข้าโปรแกรม e-claim นะคะ ซึ่งหน่วยบริการทุกแห่งตอนนี้ก็มีความชำนาญในการบันทึกในโปรแกรม e-claim อยู่แล้วนะคะ มีขอ username password ในการขอ username password เข้าบันทึกในโปรแกรม e-claim สปช.ไม่ limit นะคะ ว่าหน่วยบริการหนึ่งจะขอกี่ user จะขอกี่ user ก็ได้นะคะ เพียงแต่ ผู้บังคับบัญชาผอ.โรงพยาบาลหรือผอ.รพสต.เป็นคนทำหนังสือแจ้งมาในระบบการขอ username password ว่าจะให้เราออก user ให้กับ เจ้าหน้าที่ชื่ออะไร และสิ่งสำคัญในการขอ username password ก็คืออีเมลนะคะ ต้องเป็นอีเมลรายบุคคลไม่เอาอีเมลหน่วยงานนะคะ อีเมลรายบุคคลที่เข้าได้ และสปช.จะส่ง username password กลับไปให้ทางอีเมลที่ขอมานะคะ อ่าวิธีบันทึกนะคะ ก็กดเข้าไปที่ตรงบริการผู้ป่วยนอก บันทึกผู้ป่วยนอกในหน้า เอฟ หนึ่ง นะคะ ใส่เลข สิบสาม หลักของผู้ป่วย แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ อันนี้กรณีบันทึกเป็นรายบุคคลออนไลน์นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะคะ เพื่อเพื่อจะได้ดูว่าเพราะ Telehealth Telemed เราจ่ายให้เฉพาะสิทธิ์ ยู ซี เท่านั้น สิทธิ์อื่นเรายังไม่ได้จ่ายให้นะคะ ก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์ว่าเป็นคนไข้สิทธิ์ ยู ซี สิทธิ์ว่างหรือผู้ประกันตนคนพิการ สาม อันนี้เท่านั้นถึงจะเบิกค่าบริการ Telehealth Telemed ได้นะคะ แล้วก็ที่บอกเมื่อกี้นะคะ กดใช้สิทธิ์นะคะ เป็นสิทธิ์ ยู ซี นะคะ ในหน้า เอฟ สอง ก็ใส่รหัสโรคมาว่าเป็นโรคอะไรนะคะ ตามที่คุณอาริรัตน์ก็บอกไปแล้วว่าใน Telehealth เราจะเน้นกลุ่มโรคเรื้อรัง แล้วก็โควิดนะคะ เป็นหลักนะคะ ก็ใส่รหัสโรคถ้ามีโรคหลัก แล้วก็ถ้ามีโรครองก็สามารถเพิ่มคีย์โรครองเข้ามาด้วยด้วยด้วยนะคะ ตกแล้วต่อไปนะคะ การบันทึกเบิกนะอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกในหน้า เอฟ หนึ่ง ท่านต้องใส่โครงการพิเศษเป็น Telehealth นะคะ Tele Telemedicine ด้วยนะคะ ตรงตรงหน้า เอฟ หนึ่ง อย่าลืมใส่โครงการพิเศษเป็น Telemedicine ด้วยนะคะ ค่ารักษาค่าบริการในการเบิกเบิกได้สองอย่างหนึ่งเบิกค่า tele นะคะ telemedicine อยู่ตรงข้อสิบเก้าหมวดสิบเก้าบริการอื่นที่ไม่ได้จัดหมวดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงรายการนะคะ แต่ถ้าจะเบิกค่าส่งยาไปยังบ้านผู้ป่วยนะคะ อยู่ในข้อที่สี่ค่ะ ยาที่นำไปใช้ต่อที่บ้านตรงนี้กดเข้าไปตรงรายการนะคะทีนี้มาดูวิธีบันทึกตรงถ้าจะเบิกค่าบริการ Telehealth Telemed นะคะ ตรงหน้า เอฟ เจ็ด หน้า เอฟ เจ็ด นะคะ หมวดสิบเก้ารายการอื่นที่ไม่ได้จัดหมวดนะคะ เลือกกลุ่มรายการที่เป็น Telemed เดี๋ยวนะ พี่พูดผิดไปแล้วล่ะเมื่อกี้ ในหน้า เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ใส่โครงการพิเศษ มาใส่เป็นเลือกกลุ่มรหัสรายการ Telemed ในหน้า เอฟ เจ็ด ขอแก้ข้อมูลใหม่นะคะ ไม่ได้ใส่โครงการพิเศษในหน้า เอฟ หนึ่ง แต่มาเลือกกลุ่มรหัสรายการที่หน้า เอฟ เจ็ด เป็นรหัสรายการ Telemed Telehealth Telemedicine ตรงหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ มาเลือกรหัสรายการนี้ แล้วก็ใส่จำนวนหนึ่งครั้งนะคะ กดเพิ่มรายการนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ วิธีการบันทึกเบิกตรงหน้า เอฟ เจ็ด ให้บันทึกตรงหมวดสิบเก้า เลือกกลุ่มรายการ Telemed ใส่จำนวนหนึ่งครั้ง กดเพิ่มรายการ แล้วก็กดตกลง จะได้ visit ละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้บันทึกเบิกค่า telemed นะ ต่อไปเป็นวิธีบันทึกเบิกการส่งยาไปยังบ้านผู้ป่วยนะคะ ก็อยู่ที่หน้า เอฟ เจ็ด ไปอยู่ไปอยู่ตรงบริการอื่นไม่ได้จัดหมวดนะคะ อยู่บริการอื่นไม่ได้จัดหมวดนะคะ เลือกดักจัดส่งยาทางไปรษณีย์ค่ะนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนหนึ่งกดเพิ่มรายการ แล้วก็กดตกลง อันนี้การเบิก การจัดส่งยาไปที่บ้านผู้ป่วยนะคะ จะอยู่ในหมวดสิบเก้า บริการอื่นไม่จัดหมวดและเลือกรหัสรายการเป็นดักจัดส่งยาทางไปรษณีย์ค่ะ นะคะ อันนี้เบิกค่าจัดส่งยาไปรษณีย์อีกห้าสิบบาท นะคะ และเนื่องจากการจัดส่งยาทางไปรษณีย์ก็ต้องมียา เพราะฉะนั้นในบริการหมวดสี่ ยาที่นำไปใช้ต่อที่บ้านให้ใส่รายการยาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อสี่นะคะ ยาที่นำไปใช้ต่อที่บ้านตรงเนี้ย บันทึกด้วยว่าจัดยาอะไรให้กับผู้ป่วยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยของหน่วยบริการตนเอง ค่ายาเหมาจ่ายอยู่ในบริการเหมาจ่าย โอ พี ไปแล้วนะคะ ค่ายาจะเบิกเพิ่มไม่ได้นะคะ แต่ให้เบิกให้บันทึกรายการยาด้วยนะคะ อ่า อันนี้แค่บันทึกง่ายๆแค่นี้ค่ะนะคะ พอคีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกตรงหมายเลขสอง พอบันทึกเสร็จก็ทำกระบวนการส่งออกข้อมูลมายังสปสช.ได้นะคะ อันนี้เป็นถ้าทางเชิง ไอ ที ไปทำไว้ที่ระบบ เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาล สิบหก แฟ้มนะคะ เป็นข้อมูล สิบหก แฟ้ม แฟ้ม เอ ดี พี นะคะ ชนิดที่สาม แล้วก็ใส่โค้ดเป็นดักกับ telemed นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นดักก็จะส่งยาทางไปรษณีย์ ถ้าเป็น telemed ก็ telehealth telemedicine อันนี้ไปทำไว้ที่ระบบ เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาล นะคะ วิธีบันทึกมีแค่นี้นะคะ ต่อไปก็เป็นกระบวนการส่งออกข้อมูลมาที่คิดว่าทุกโรงพยาบาลและรพสตน่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ถ้านั่นก็ดูตามสไลด์ได้เลยนะคะ ในการส่ง อีกอันหนึ่งที่จะขอเน้นกับทุกหน่วยบริการก็คือหลังจากส่งข้อมูลมาแล้ว สปช.จะมีการประมวลผลข้อมูลแล้วก็ตอบกลับนะคะ เราเรียกว่า ประมวลผลตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ตอบกลับ ก็คือ อาร์ อี พี เราจะส่ง อาร์ อี พี กลับให้หน่วยบริการในระบบออนไลน์ของ อี เค เนี่ยนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ส่งกลับไปรบกวนทางโรงพยาบาลหรือรพสตรับ อาร์ อี พี ด้วย พอรับ อาร์ อี พี แล้วท่านจะรู้ว่า อาร์ อี พี นั้นส่งผ่านหรือไม่ผ่าน อันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองกดเข้าไปดูในรายละเอียดของ อาร์ อี พี ก็จะทราบว่าได้รับเงินจ่ายชดเชยหรือไม่ บางทีประมวลผลผ่านแต่ยอดเงินเป็นศูนย์บาท ถ้าท่านไม่เข้าไปกดดูในรายละเอียด ท่านจะไม่ทราบว่าได้รับเงินจ่ายชดเชยครบถ้วนหรือไม่นะคะ ก็ผู้ที่ทำหน้าที่ในการส่งเบิกก็รบกวนรับ อาร์ อี พี และตรวจสอบการได้รับเงินโอนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการการตรวจสอบ ไอ อี พี นะคะ รับชุดข้อมูลก็ดูตามสไลด์ได้เลยนะคะ อ่ะรับก็กดรับ แล้วก็ช่องคอลัมน์สุดท้ายหลังรับแล้วก็ดูเป็นไฟล์ Excel ได้ว่าได้รับเงินโอนหรือไม่นะคะ การออก statement ผู้ป่วยนอกของสปสชเนี่ยเราออกเดือนละสองรอบนะคะ รอบแรกจะเป็น ทุกวันที่สิบห้าของเดือนเราจะตัดข้อมูล แล้วก็เราจะออก statement วันที่ยี่สิบสองของเดือนนะคะ แล้วถ้าข้อมูลที่ส่งวันที่สิบหกถึงสิ้นเดือน เราจะตัดข้อมูลณวันสิ้นเดือนของทุกเดือน แล้วก็ statement จะไปออกวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป การออก statement เราเนี่ยเราออกตรงเวลาทุกงวดนะคะ ไม่เคยออกไม่ตรงเวลานะคะ ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดู statement ได้ statement รับได้ทั้งที่เป็น e-claim ออนไลน์ แล้วก็ไปรับ statement ยู ซี ที่หน้าเว็บ e-claim ได้ทั้งสอง สอง สองช่องทางนะคะ ภาพนี้เป็นข้อมูลการส่งเบิก telemed ของเขตสามนะคะ ว่าเราส่งมา จำนวน สามพัน กว่าคนและตั้งแต่ปี หกห้า มานะคะ จนถึงปี หกเจ็ดเนี่ยนะคะ หกห้า หกหก หกเจ็ด ที่เราส่งข้อมูลมานะคะ ก็ประมาณ สามพัน กว่าครั้งแล้วนะคะ โรคที่เราส่งมาส่วนใหญ่ อันแรกเราจะเป็น prophylactic นะคะ อันต่อมาก็จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง ลำดับที่สามก็จะเป็นโรคตรวจคัดกรองนะคะ โรคติดเชื้อ อันที่สี่ก็จะเป็นเบาหวาน อันที่ห้าจะเป็นจิตเภทนะคะ จิตเภทเนี่ยนะคะ โรคจิตนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องการตรวจคัดกรองให้คำปรึกษา นะคะ อันนี้เป็นโรค แล้วก็ ยู ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ก็คือโรคโควิดนะคะ อันนี้เป็นโรคที่ telemed ของเขตเราที่เบิกเข้ามาในตอนนี้นะคะ ก็สูงสุดตอนนี้ก็ สามพัน กว่าครั้งนะคะ ก็ยังน้อยนะคะ ที่น้องอ่ะคุณอารีรัตน์บอกนะคะ ก็เราก็ยังเบิกน้อยนะคะ เราสนับสนุนให้ใช้ช่องทางในการทำ telemed นะคะ มีรหัสติด C สำหรับบริการ telemed อยู่สองรหัสค่ะ เป็น C สี่หนึ่งห้า กับ C สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งห้า คือยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยและส่งเบิกเข้ามา สี่หนึ่งหก คือไม่ใช่สิทธิ์ ยู ซี ตามที่เราบอกนะคะ คนจะเบิก telemed ได้จะต้องเป็นสิทธิ์ ยู ซี สิทธิ์ว่าง หรือผู้ประกันตน คือเป็นผู้ประกันตนคนพิการ สามสิทธิ์นี้เท่านั้นเมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วถึงจะเบิก telemed ได้ นะคะ ค่ะ ก็ในเรื่องการบันทึกเบิกผ่านโปรแกรม e-claim ก็เนื้อหาก็ครบถ้วนแล้ว